นักบัลเล่ต์ในโหลแก้วกับเพชรวิเศษตอนที่สองหลังจากเรื่องราวก่อนหน้านี้ที่นักบัลเล่ต์สาวสามารถหลบหนีจากเงื้อมมือของแม่มดชั่วร้ายได้สำเร็จ และเธอกลายเป็นหงส์ขาว เธอได้ผ่านป่ามหัศจรรย์ที่ต้นไม้ทุกต้นเป็นคริสตัลสีม่วงระยิบระยับ ขณะที่เธอบินเลียบลำธารสีรุ้ง เธอได้ยินเสียงสะอื้นเบาๆ จึงร่อนลงไปดูอย่างเป็นห่วง ริมลำธารนั้น เธอพบเงือกสาวผู้มีหางเป็นเกล็ดคริสตัลกำลังร้องไห้ เงือกเล่าอย่างเจ็บปวดว่า ช่างทำรองเท้าจอมเจ้าเล่ห์ได้ขโมยสร้อยคริสตัลสีม่วงของป่าไป ซึ่งเป็นหัวใจที่ทำให้ป่าคริสตัลยังมีชีวิตอยู่ หากมันหายไปนาน ป่าจะค่อยๆดับแสงลง หงส์ขาวอยากช่วย แต่ก็ยอมรับอย่างเศร้าว่า ฉันยังทำอะไรไม่ได้ หากยังเป็นหงส์อยู่ ถ้าฉันกลับมาเป็นนักบัลเล่ต์ได้ ฉันจะช่วยเธอแน่นอน เงือกสาวจึงเด็ดคริสตัลสีม่วงจากต้นไม้ใกล้ๆ แล้วจุ่มลงในลำธารสีรุ้ง ก่อนรวมตัวเป็นวงแสงใหญ่ที่โอบล้อม ในชั่วอึดใจ หงส์ขาวกลับกลายมาเป็นนักบัลเล่ต์สาวอีกครั้ง เธอยืนอย่างสง่างาม พร้อมรอยยิ้มอย่างมั่นใจ แล้วเธอก็ออกเดินทางจากป่าคริสตัลมุ่งหน้าไปหาช่างทำรองเท้า เรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปนะคะ